สวัสดีครับผมชื่อราเมศนะครับนามสกุลศิลปพรหมนะครับ
ศิลปพรหมค่ะ
เข้าเรียนคณะวิศวะจุฬาเนี่ยปี 2517 นะฮะในแผนกวิศวกรรมเครื่องกลนะครับในยุคนั้นถ้าอาจารย์จำไม่ผิดคือมันเพิ่งไป
2517
14 ตุลา
14 ตุลาใช่
16 นะฮะเพราะนั้นกิจกรรมของนักศึกษาเราเนี่ยมันอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลง
ก็ อืม
มีการเปลี่ยนแปลงในระดับคนที่คิดแบบเดิมกับคนที่คิดแบบใหม่
ใช่ใช่
คล้ายๆปัจจุบันเนี่ยคือมันต่างขั้วกันไปไม่ว่าคนหรือองค์กรก็ตามเนี่ย
เออ
มันมีแก่นแท้ของมันอย่างหนึ่งที่มันไม่เปลี่ยนที่เป็นหลัก อย่างเช่นผมว่าอย่างคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเราเนี่ย หลักที่เราไม่เปลี่ยนก็คือว่าเรามุ่งผลิตวิศวกรที่มีจรรยาบรรณวิชาชีพ
ใช่
ซึ่งผมว่าเนี่ยเป็นแก่นแท้ที่เราไม่เคยเปลี่ยน
เป็นแก่นแท้ของเราอืม
นะฮะ ถ้าเป็นร่องรอยในสมัยนั้นมันก็จะมีพิธีกรรมบางอย่าง ในสมัยนั้นก็จะมีการรับน้องนะ กิจกรรมที่สำคัญเป็นพิธีกรรมคือว่าการสาบานธง
อืมใช่ใช่
คณะเราซึ่งเราจะต้องกล่าวคำปฏิญาณตน นะฮะที่จะพูดถึงจรรยาบรรณของวิศวกรร่วมกันทางน้องใหม่ซึ่งก็จะมีประธานคือหัวหน้าคณะ นะฮะในโครงสร้างของการปกครอง นิสิตในสมัยนั้นเราก็จะมีสภาซีเนียร์ แล้วก็มีกรรมการคณะ การทำงานของผมเนี่ยตั้งแต่ผมจบมาจนถึงวันนี้ผมไม่เคยสมัครงานที่ไหนเลย
อืม
นะเพราะก็จะมีรุ่นพี่มาตามไป
ตามไปทำ
ครับแล้วเวลาเราจะลาออกเราไม่เคยบอกว่า1เดือนออก
อืมก็บอกเขาก่อน
เราบอกอย่างน้อยบอกล่วงหน้า 5-6 เดือนนะ
ใช่ใช่
แล้วเราก็เตือนเขาทุกเดือนอีก 2 เดือนนี้ผมจะไปแล้วนะ
อืม
ขนาดไปแล้วเราก็ไม่ได้หางานใหม่เลยเราก็ยังมาทำงานให้เขาอยู่ถ้างานมันติดขัดเขาก็เรียกเราได้ตลอดเวลาเพราะนั้น
งานติด
เราก็ไม่เคยต้องหางานเพราะก็รุ่นพี่เขาก็รู้เขาจะมาจองตัวว่าเอ้ย จะมาทำกับผมไหมนะจนถึงกับสุดท้ายก็ออกมาตั้งบริษัทตัวเองนะเมื่อประมาณ 13 ปีที่แล้วนะครับ คาฟูที่เป็นยักษ์ค้าปลีกอันดับ 2 ของโลกเนี่ยจะเข้ามาเปิดสาขาแรกในเมืองไทย
อ่า
เขาก็ยังไม่มีซอฟต์แวร์เลย
อ่า
สิ่งที่เขา bet ก็คือว่าเขาจะเปิดอีก 6 เดือนอะ
อ่า
ทำทันไหม
อืม
ซึ่งมันท้าทายมากเหมือนสมัยเราทำงานค่ายนะไอ้งาน
ใช่ใช่ต้องทำให้เสร็จ
เขาทำ ต้องทำให้เสร็จเนี่ยเราก็บอกได้นะฮะ
เดือน
6 เดือน
ให้คาฟูเลย
ครับผมต้องไปดูงานของเขาที่ไต้หวันไปดูเวอร์ชันเขาซึ่งเราไม่มีประสบการณ์ทางด้านค้าปลีกมาก่อนเนี่ยไปดูงาน2 อาทิตย์เรากลับมาออกแบบระบบ
ออกแบบระบบทำซอฟต์แวร์ให้เขา
แล้วก็ทำเสร็จ ครับ
เสร็จภายใน6 เดือน
ครับเป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชันที่1เลยนะครับ
อืม ชั้นแรกอืม
แล้วซอฟต์แวร์นั้นของผมที่ผมได้ไอเดียพอเริ่มทำให้ต่างชาติปุ๊บเราก็มีความเข้าใจว่าทำไงเราจะขายได้ทั่วโลก
อืม
อันนี้มันเป็นสาระมากเลยคือถ้าเรายังคิดว่าทำจบไปเนี่ยมันก็คงแค่นั้นนะ
ใช่ใช่
เอ๊ะเราทำแล้วขายทั่วโลกได้ไหมเนี่ยนะ
อืม
มันซอฟต์แวร์ของผมเนี่ย มันมีลักษณะเด่นอย่างคือมันเป็น2ภาษา
อ๋อ
เขาดูถูกนะเขาบอกเราเป็นคนไทยโง่ๆผมพูดตรงๆอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ อืม
ก็แค่ว่าจะใช้ของเราเป็น interim version แค่2ปี
อ่า
ตอนนี้เขามีบริษัทฝรั่งเศสทำอยู่ที่ฮ่องกง
อ่าอ่า
อีก 2ปีเสร็จจะมา
อ่า
replace เรา
อ๋อ replace อ่า
ครับไม่เป็นไรเราคนไทยโง่ๆไม่เป็นไรของไม่ได้ตังค์เราไม่ได้คิดมากนะฮะแต่ว่าผมเนื่องจากผมทำ2ภาษาไปแล้ว
อ่า อ่า อ่าอ่า
หลังจากนั้นอีก2ปีเขาก็ซอฟต์แวร์ที่ฝรั่งเศสมาทำเสร็จเนี่ยบอกมาทำเสร็จแล้วเอาไปใช้ที่สิงคโปร์
อืม
ปรากฏว่า
ใช้ไม่ได้
มันใช้ไม่ได้
ใช่
เปิดมาหนึ่งอาทิตย์จะเปิดแล้ว
เออ
ถามผมว่าจะทำยังไง
เออ
ผมก็บอกว่า
ใช้ซอฟต์แวร์ผมสิ
ก็ผียังโบ้งแป้งได้เท่าตังมาวาง <laughs> ผมเชื่อว่าน้องๆของเราเนี่ยเป็นนิสิตที่มีความรู้ความสามารถเนื่องจากเราผ่านการสอบคัดเลือกมาแล้วนะแต่สิ่งที่ผมจะฝากไว้ก็ในเรื่อง core competency สมรรถนะหลักเรื่องของคุณธรรมหรือจรรยาบรรณวิชาชีพของวิศวกร ซึ่งอันแรกผมว่าเราต้อง มี จรรยาบรรณในงานที่เราทำนะทุกครั้งที่เราทำงานอะไรก็ทำต้องทำให้มันอย่างดีที่สุด
ต้องรับผิดชอบ
ต้องทำอย่างมีความรับผิดชอบ
อืม
อันที่สองต้องมีจรรยาบรรณกับเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องเป็นเพื่อนร่วมงานเนี่ยเราต้องให้ความเคารพของเขา นะครับไม่ว่าจะบางครั้งเนี่ยจะเขาทำผิดทำถูกก็ต้องรู้จักให้อภัยนะฮะรู้จักแลกเปลี่ยนกันนะไม่ปิดบังกัน อันที่สามผมว่าต่อองค์กรซึ่งเราเห็นชัดตอนที่เราเป็นนิสิตอยู่ในคณะ เราก็ต้องมีจรรยาบรรณต่อองค์กรนะฮะรับผิดชอบต่อคณะเราในทุกเรื่องที่เราจะทำได้
รักคณะ
นะมีความรักใคร่ในสิ่งที่ถูกต้อง รักองค์กรในสิ่งที่ถูกต้องก็คือว่ารู้จักเป้าหมายขององค์กร ก็ผลักดันเป้าหมายขององค์กร อันที่สี่คือรู้จักลูกค้าลูกค้าผมหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องคนที่อยู่รอบข้างเราเขาเป็นลูกค้าเราหมดนะเมื่อเรามีการรับปากนะกับเรื่องงานการอะไรต่างๆของเขาเราต้องรับผิดชอบให้มันสำเร็จ
ก็รับผิดชอบ
ให้มันสำเร็จ อีกอันก็คือรับผิดชอบต่อ สังคมนะถ้าผมเชื่อว่าตอนที่เป็นนักศึกษาหรือนิสิตเนี่ยเราก็มีความรับผิดชอบต่อองค์กรในระดับหนึ่งกับสังคมในระดับหนึ่งแต่เมื่อเราไปประกอบวิชาชีพแล้วเราจะลืมที่จะรับผิดชอบต่อสังคมไม่ได้
ไม่ได้
จะมากจะน้อยเนี่ยก็ต้องตามสมรรถนะตามทรัพยากรที่เรามีอยู่นะครับให้ทำให้เต็มที่